ร้องเรียนแล้วเพราะว่ามันไม่ใช่มีโชติวัฒน์อย่างเดียวแต่บางคนโชติวัฒน์20 คน
เราก็คือคนที่อยู่ใน
แล้วก็พวกเราก็ลงมาพูดว่าเขาก็หาว่า
แต่คืนนี้ขอให้ไปทำงานเราต้องรับผิดชอบปลาเราด้วยเนาะอันนี้เป็นความที่เราเป็นเจ้าของทุกคนเป็นเจ้าของบริษัททั้งนั้นเลยนะเพราะปลาเราจะต้องให้เสียเราต้องช่วยงานด้วยไม่ใช่งานคืน
ကျွန်တော်ဆောင်ဟုတ်လား
ရတယ်မတော်တဲ့လူကမပါဘူးမတော်တဲ့လူကမလား
နော်ပြန်သူတထပြန်မြင်းနဲ့တထပြန် ပြောတယ်အဲ့ဒါကိုပြောတယ်အဲ့ဒါ
เราต้องรับผิดชอบปลาเราด้วยเนาะอันนี้เป็นความที่เราเป็นเจ้าของทุกคนเป็นเจ้าของบริษัททั้งนั้นเลยนะเพราะปลาเราจะต้องให้เสียเราต้องช่วยงานด้วยไม่ใช่งานคืน
ပြန်
ကျွန်တော်ဆောင်ဟုတ်လား
ရတယ်မတော်တဲ့လူကမပါဘူးမတော်တဲ့လူကမလား
နော်ပြန်သူတထပြန်မြင်းနဲ့တထပြန်
เราต้องรับผิดชอบปลาเราด้วยเนาะอันนี้เป็นความที่เราเป็นเจ้าของทุกคนเป็นเจ้าของบริษัททั้งนั้นเลยนะเพราะปลาเราจะต้องให้เสียเราต้องช่วยงานด้วยไม่ใช่กลางคืน
တတိယပြောတယ်အလုံးမရှိတဲ့လူတော့အဲ့တော့နော်ဘာစနေလူအလုံးစဒီမှာတောင်းဆိုချက်လေးရပြီးတော့ပြီဒီတောင်းဆိုချက်လေးတို့လည်းလိုအပ်ချက်တွေရပြီးတော့ပြီဘာလဲလိုအပ်ချက်တွေရှိသေးတော့ဘာလဲ
คือเรื่องของเรื่อง คนงานทั้ง20 คนจะกลับบ้าน พ่อตายแม่ตายญาติตายที่พม่าอยากจะกลับบ้านแล้วมีนายหน้ามาประสานว่ากลับได้20 คนโดยเสียค่านายหน้า 5,700 บาทแล้วไปรวมตัวกันที่ทุ่งลง พอรวมมาลงไม่ใช่โรงงานเชื้อที่เดียวโรงงานอื่นด้วย3 คน 5 คนรวมตัวก็หลายคนเป็นหลายสิบคนอะ ชาวบ้านเห็นก็แจ้งตำรวจไปแจ้งอำเภอไปตรวจสอบ ก็มีด่านกองยุทธที่ทุ่งลุงไปแล้วก็ปลัด
เอ่อ
เฉลิมวุฒิไปก็ไปซักถามพม่ามาจากไหนมาจากไหน20 คนนี้
เฉลิมวุฒิ ปรากฏว่ามัน 20 คนเป็นของเรา
เป็นของโรงงานเชลิวัฒน์ก็ให้โทรหาทางนี้ว่าไปรับกลับมาหน่อยเพราะเดินทางไม่ได้
อ่า
พอรับกลับมาถึงปุ๊บก็ให้กักตัวอยู่ที่เรือนด้านนอก แล้วบอกว่าทางนี้เขาหาว่าทางนี้ไปแจ้งตำรวจจับพวกเขากลับมาทำไมเขาจะกลับบ้านไปดูแลลูกเมียดูแลพ่อแม่เขา พ่อแม่เขาเจ็บตายในเจ็บป่วยตายอยู่ในสนามรบไปรังแกเขาทำไม
ประมาณ
แต่ช่วงนั้น ก็นายหน้าก็เจรจาในหน้าคืนเงินมัดจำให้มา 5,000 แต่เขาเก็บไว้700ค่าเสียค่าใช้จ่ายในการเดินทางอะไรต่างไปแล้ว เรื่องอะไรกันเนี่ยเป็นก็หลังจากนั้นก็ มันก็ส่งข้อความมาที่งานก็มาประท้วงกัน โดยตอนนี้อยู่ด้านในประมาณ1,000 กว่าคน
เขาต้องการ
เจ๊ต้องบอกว่าที่เขาไปกันในหน้าไปด้วยผิดกฎหมาย เพราะว่าเขาห้ามเคลื่อนย้าย
ฟังเองว่าตอนจบ
อ๋อ ค่ะ
อะไรครับ
คือพนักงานที่กลับบ้านวันนี้เขาเนี่ยมีการแจ้งกับเราว่าเขาจะลาออกกลับบ้าน ทางเราก็รับทราบ อันนี้เราก็ถามว่ามีใครมารับเขากลับเขาบอกมีเรียบร้อยไม่ต้องเป็นห่วงเราก็ให้เขากลับบ้านปกติไปเราก็ไม่รู้ พอตอน5 โมงเย็น5-6 โมงเย็นเลิกงานเนี่ยเด็กเขาโทรมาบอกว่าเขาเนี่ยถูกตำรวจจับ เราก็เลยบอกว่าเอาแล้วทำไงดีอ่ะพอสักพักหนึ่งก็มีทางเราเนี่ยบอกว่างั้นเราไปช่วยเด็กของเรากลับมาดีกว่าเพราะเด็กเราจะได้ปลอดภัยกลับมานอนที่บ้านนี้ก่อนอะไรอย่างเงี้ย พอเราไปรับเด็กกลับมา เด็กเขาก็เข้าใจว่ามีคนไปแจ้งตำรวจ มีคนไปแจ้งตำรวจทำให้เขาถูกจับกลับบ้านไม่ได้ เราก็เลยอธิบายให้เขาเข้าใจว่าสิ่งที่ตำรวจไปจับมันเราไม่รู้ เราไม่รู้จริงๆในเมื่อเราคุณอยากจะกลับบ้านเราก็ให้คุณกลับตอนนี้เนี่ยสิ่งตรงนี้ขอให้เราเชื่อในสิ่งที่รัฐบาลไทยเนี่ยประกาศเพื่อความปลอดภัยของพนักงานทุกคนว่าในช่วงโควิดเนี่ยเราไม่ข้ามจังหวัดกันในเมื่อในสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยเราทุกคนก็เคารพกฎหมายไทยว่าทุกคนต้องปลอดภัย เพราะว่าการข้ามจังหวัดไปเนี่ยเกิดติดโควิดขึ้นมาเนี่ยรัฐบาลควบคุมไม่ได้หาต้นตอไม่ได้ ก็เลยบอกเขาว่าขอให้ถ้าทุกอย่างเนี่ยเข้าสู่ภาวะปกติ เขาจะกลับบ้านได้เนี่ยเป็นสิ่งที่เขามีสิทธิ์อยู่แล้ว เพราะว่าเขาเนี่ยถือ MOU เขามีสิทธิ์กลับบ้านได้ปกติเขาก็เลยเข้าใจ แต่ว่าเขาก็จะมีคำถามมากมายว่า ทำไมต้องกักพื้นที่เขาทำไมต้องกักตัวเขาบอกว่ามันไม่ได้เป็นการกักตัว เพราะว่าการที่คุณข้ามไปเพื่อจะกลับบ้านเนี่ยตำรวจไทยเราต้องมาทำหน้าที่ของตำรวจไทยเรา เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการลักลอบอะไรที่ผิดกฎหมาย ก็เลยบอกเขาไปว่าเพราะว่าเขาเป็นคนที่ถูกต้องตามกฎหมายเขาไม่ได้ผิดกฎหมายเพียงแต่ว่าเขากลับบ้านในเวลาเนี้ยมันไม่เหมาะสม แล้วก็สิ่งที่เขาไป